สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็มีเพื่อนๆขอเข้ามาเนะว่าอยากได้มือถือถ่ายรูปคนหรือว่ากล้องหน้าดีๆนะครับ ในงบ 10,000 บาทนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรากดไลค์แล้วก็ไปชมกันเลยครับ อ๋อลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คัดกรองร้านค้ามาให้เช่นเคยนะครับ ผมไปดูกันเลยตัวแรกครับ ตัวแรกนะครับเคยนำเสนอไปแล้วนะ ตัวนี้เป็น vivo V23 5G นะครับ ในทุกวันนี้ยังน่าใช้งานอยู่นะ ผมจะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ vivo เนี่ยเขาตั้งใจทำมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวแรมกับรอมที่ให้มาตั้งแต่ตอนทำเนี่ยแรม 12 รอม 256 นะ ก็ใช้งานได้ยาวๆ แล้วก็ได้รับการอัปเกรด Android ล่าสุดคือเป็นเวอร์ชัน12 แล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน13 14 เนี่ยได้ไปต่อหรือเปล่านะครับ คลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องกล้องเนาะperformance ใช้งานทั่วๆไปก็จะไม่ค่อยเน้นนะครับ ตัวนี้นะครับกล้องนะครับ กล้องหน้านะครับ 50 ล้านพิกเซลนะ มี auto focus ให้นะครับผม ไม่พอกล้องหน้าเขามี 2 ตัวนะ มีเลนส์ ultra wide ให้ด้วยนะครับ 8 ล้านพิกเซลติดมาให้อีกต่างหากนะครับ ยังล้ำไปกว่านั้นอีกนะก็คือเขามีแฟลชคู่ให้ในกล้องหน้าด้วยนะกลางคืนนี้ก็เอาอยู่นะครับตัวนี้ และแน่นอนนะครับ เมื่อกล้องหน้ามีแฟลชนะครับวิดีโอกลางคืนก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับ และด้วย Eye Auto Focus นะครับ เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเขาจะโฟกัสที่ตาเราเป็นหลักนะครับทำให้ภาพเนี่ยคมชัด และด้วยกล้อง 2 ตัวนะครับทำให้ตัดขอบในกล้องหน้านี่เนียนมากๆเลยนะครับ ลูกเล่นกล้องนี่บอกเลยว่าอย่างเพียบจะเป็น bokeh flare portrait หรือว่าจะสามารถเปลี่ยน bokeh เป็นดวงๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มให้จริงๆสำหรับลูกเล่นฟิลเตอร์กล้องหน้าของ V23 ตัวนี้นะครับ กล้องหลังก็ให้มาครบไม่แพ้กันนะครับ กล้องหลัก 64 ล้านพิกเซลนะครับ ultra wide 8 ล้าน และเลนส์ macro อีก 2 ล้านครับ กล้องหลังเองนะครับก็มีลูกเล่นไม่แพ้กล้องหน้านะครับ โดยโหมดเนี่ย bokeh เปลี่ยนไฟเป็นดวงๆนี้ก็มีให้นะครับ ถูกใจสาวๆแน่นอนตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น 5G อย่างที่บอกเนอะก็ Dimensity 920 นะครับ ชิป 6 นาโนเมตรนะ ใช้งานได้อีกยาวๆ เป็นชิปเซตระดับกลางค่อนข้างสูงนะครับ เล่นเกมนี้หายห่วงนะครับ ก็เอาอยู่นะครับผม หน้าจอตัวนี้นะครับเป็น Full HD นะครับ รองรับ HDR10 Plus ด้วยนะ อัตรา refresh rate 90 Hz นะครับ ผมคิดว่านะเวอร์ชัน Android เนี่ยน่าจะได้ไปต่อถึง 13 หรือ 14 นะครับผม ก็ตัวนี้แบตเตอรี่ 4,200 มิลลิแอมนะ ชาร์จเร็วที่ 44 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าชาร์จเร็วพอสมควรเลยนะ ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างนะครับ ร้านค้าคัดกรองมาให้อย่างดีไว้ใจได้เช่นเคยนะครับ มี 2 ราคานะ ก็คือมีทั้งเครื่องศูนย์เลยนะ เครื่องศูนย์ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ แปลกใจไหมราคาพอๆกับ V27 เลยนะครับ คือผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอะการใช้งานอะถ้าตัดไอตัว aura light ข้างหลังไปนะครับ ตัวนี้ก็ยังสู้ได้นะครับผม วิดีโอก็ 4K ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเหมือนกันครับ แล้วก็มี Eye Auto Focus เหมือนกันทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ ดังนั้นราคามันเลยไม่ลงมากนะ เพราะว่าแรมกับรอมที่เขาให้มาตอนแรกมันสูงอยู่แล้วนะ ตัวนี้แรมเยอะกว่าตัว V27 เลยนะครับ เพราะเป็นแรม 12 เลยนะครับ รอม 256 เนาะ ก็ลิงก์ร้านค้าด้านล่างนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อเครื่องศูนย์นะก็ราคานี้นะ แต่อันนี้ก็คือร้านเครื่องศูนย์เคลียร์สต็อกนะครับก็คือว่าประกันเนี้ยมันเดินแล้วจะเป็นประกันร้านแทนนะครับ แต่ว่าราคาก็จะถูกลงมาเยอะเนาะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับ แต่ว่าร้านค้านี้ก็ไว้ใจได้นะ ผมคัดกรองมาให้แล้วเนี่ยอ่านรีวิวของร้านค้ามาให้อย่างดีนะครับเนี่ยเพิ่งจะสั่งไปเมื่อวันที่1นะครับ เดือน1วันที่9เมื่อต้นปีนี้เองครับเห็นไหมครับก็เป็นเครื่องใหม่เลยนะครับ แกะกล่องเนาะไว้ใจได้แน่นอนนะครับผม ตัวถัดมานะครับเป็น Oppo Reno8 5G นะครับตัวนี้ก็เคยนำเสนอไปแล้วเช่นกันนะ ก็เป็นร้านเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับไว้ใจได้นะครับสำหรับร้านค้านี้นะเนี่ยผมนั่งอ่านรีวิวมาให้แล้ว5ดาวแล้วก็ใหม่แกะกล่องครับแต่ว่าเป็นเครื่องศูนย์เคลียร์สต็อกนะอันนี้แจ้งมาให้ก่อนเลยนะ แต่ราคาเนี้ยก็เหลือแค่ 8,390 บาทนะ จริงๆตัวนี้เนี่ยลูกเล่นนะครับ ให้มาสุดเป็นระดับเขาเรียก Oppo ที่รุ่นพัฒนาเต็มที่ก็ว่าได้นะ เพราะว่ากล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังของเขาเนี่ยให้เป็น Sony มาเลยนะครับ จุดเด่นของ Oppo Reno 8 ตัวนี้นะครับก็คือ Ultra Night Video นะครับเขาจะสามารถถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับ ทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ชิปเซ็ตบอกเลยว่าแรงมากๆเลยครับ เป็นชิปเซ็ตระดับสูงเลยนะ Dimensity 1300 นะครับผม ตอนเปิดตัวใหม่เนี่ยคือรุ่นนี้มันแพงมากๆเลยนะครับ ก็คือของมันก็เลยเหลือเยอะนั่นเองนะครับ เพราะผมจำไม่ผิดมันเกือบ 20,000 เลยมั้ง ชาร์จเร็วให้มาเต็มที่นะครับ 80 วัตต์เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ กล้องนะครับ ตัวหลักทั้งหน้าและหลังนะ ตัวหน้าเนี่ยความคมชัด 32 ล้านพิกเซล แต่ว่าได้ Sony IMX 709 นะ ซึ่งใส่ไว้ในเรือธงเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ หลายตัวมากนะครับ กล้องหลังก็เช่นกันนะครับ Sony IMX 766 นะครับ ก็อยู่ในเรือธงของหลาย ๆ รุ่นเมื่อ 2 ปีที่แล้วเช่นกันครับผม ผมถึงบอกว่าตัวนี้เขาตั้งใจทำมาแบบใส่มาสุดไปอะราคามันก็เลยแรงนะครับ ตอนนั้นก็เลยแบบว่าขายไม่ดีนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า Ultra Night Video เขาเก็บ detail ตอนคืนได้ละเอียดมากๆเลยครับ แล้วก็การย้อนแสงเนี่ยด้วยเลนส์เซนเซอร์ของ Sony นะครับทำให้เก็บรายละเอียดการย้อนแสงได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่า Oppo ในกล้องหน้าไม่ต้องห่วงนะครับ ให้มาแบบสุด ปรับได้ละเอียดยิบเลยนะครับในโหมด Beauty เขานะครับ จริงๆ skin tone ของเขาเนี่ยถ้าใครเคยใช้จะรู้ว่า Oppo ใน skin tone เนี่ยดีตั้งแต่ Oppo Reno 5 นะครับ กล้องหน้านี่ลบริ้วรอยเนียนกริบเลยนะ และแน่นอนนะครับ มีลูกเล่น Bokeh Flair Portrait ให้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ จริงๆอ่ะไอ้ Bokeh Flair Portrait เนี่ยถ่ายรูปกลางคืนสวยมากเลยนะ ผมใช้ Reno 5 เนี่ยโหมดเนี้ยผมประทับใจสุดๆเลย ตัวนี้เนี่ยด้วยชิปเซ็ตที่แรงนะสามารถปรับค่า F ได้เต็มที่ตามแบบที่เราต้องการเลยนะครับ ก็หน้าจอ AMOLED นะครับ 90 Hz นะครับ รองรับ HDR10 Plus เหมือนกันนะตัวนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับร้านค้านี้เหมือนที่บอกไปต้นคลิปนะก็ไว้ใจได้นะครับผม คัดกรองมาให้อย่างดีนะครับ ผมนั่งอ่านรีวิวร้านค้ามาให้แล้ว ข้อพิจารณาเดียวของตัว Oppo Reno 8 เลยนะครับ เอาแค่ตัวเครื่องก่อนนะ ก็คือลำโพงเดี่ยวนะครับ เหมือน vivo V23 เลยนะสำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องลำโพงนะ อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ2ตัวนี้เนาะ ก็ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ตัวถัดมานะครับเป็น vivo V27 5G นะร้านนี้นะครับราคา 9,500 บาทแต่นะครับเหลือแค่2เครื่องรีบหน่อยนะครับอาจจะหมดก่อนได้เพราะว่าจะไปซื้อของศูนย์รู้สึกว่าของศูนย์ตอนนี้ของก็น่าจะหมดนะ ผมหาร้านของศูนย์ไม่เจอนะครับผม แต่ร้านนี้ใหม่แกะกล่องนะครับไว้ใจได้นะครับรีวิวดีนะครับไม่ต้องห่วงนะ5ดาวอีกเช่นเคยนะครับผม นั่งอ่านรีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวนี้มีอะไรดีบ้างนะครับ แน่นอนนะครับจุดขายของเขาเลยก็คือตัวไฟ Aura Light เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกที่ใส่เข้ามานะครับผมก็คือทำให้การถ่ายภาพ ตอนกลางคืนเนี่ยได้เปรียบกว่ารุ่นอื่นๆเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นระบบแสง Aura Light Portrait เนาะถ่ายกลางคืนเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าได้รับการอัปเกรดเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์ของกล้องหลังเนี่ยเขาเป็นของ Sony IMX 766 แล้วนะ และแน่นอนนะครับซีรีส์ V นะครับ กล้องหน้าเขานะครับก็จะมี auto focus ให้นะครับที่ดวงตาเนาะ เซ็นเซอร์ของ Sony ตัวนี้ที่ใส่เข้ามานะทำให้การเก็บภาพตอนกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่ามีมิติแล้วก็คมชัดสวยงามมากเลยนะครับ ไม่พอกล้องหลังของเขาเนี่ยมี OIS กันสั่นมาให้ด้วยนะครับ ถ่าย vlog ถ่ายอะไรเนี่ยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนี่ทำงานได้ดีมากเลยนะสเปคกล้องเมื่อกี้น่าจะลืมพูดไปนะก็กล้องหน้า 50 ล้านพิกเซลนะครับกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีเลนส์ ultra wide กับเลนส์ macro ให้นะ8ล้านพิกเซลกับ2พิกเซลเนาะเหมือนฉบับซีรีส์ V23 นะครับอย่างที่บอกนะครับมีไฟ Aura Light มาให้เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มี OIS มาให้นะตัวนี้นะครับส่วนที่เหลือก็บอกเลยว่าแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกร้านนี้ราคาถูกกว่าเนาะ 9,500 บาทนะได้เป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็เป็นจอโค้งนะดูเรียบหรูดูแพงขึ้นเยอะเลยนะครับผมตัวนี้ ก็ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างเช่นเคยนะครับไปเข้าไปดูในร้านค้ากันได้ครับผม ตัวถัดมานะครับเป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้เนะ Oppo Reno 11F 5G นะครับผมตัวนี้ก็เป็น ดีไซน์ทรงเหลี่ยมเนอะหน้าจอไม่โค้งเหมือนตัวเมื่อกี้ที่แนะนำไปนะครับผมแต่ว่าลูกเล่นหลายๆอย่างและกล้องหน้าเขาเนี่ยก็ยังถือว่าให้มาครบครันนะครับแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ถ่ายคนสวยนะครับผม โดยเลนส์หลักของเขากล้องหลังนะ64 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะคือ performance การใช้งานทั่วไปนี่ก็ถือว่าเหลือๆนะ Dimensity 7050นะถือว่าเอาอยู่นะครับแล้วก็ชาร์จไว67 วัตต์ให้มาครบครันนะ มีกันละอองน้ำกระเด็นด้วยนะครับ IP65 ครับผมสีสันเขาค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็ทำมา เอาใจสาวๆเยอะพอสมควรนะครับตัวนี้มีทั้งสีม่วงสีฟ้าสีขาวนะครับผมจอตัวนี้เป็นจอ AMOLED 120 Hz นะครับ กล้องหน้าตัวนี้32ล้านพิกเซลนะ คือรุ่น Reno นี่เราจะรู้ว่าเขาเน้นถ่ายคนนะครับคือมันก็จะได้ feeling ในการถ่ายคนหรือว่า Portrait เนี่ย ละลายฉากหลังได้ค่อนข้างเนียนนะ เรื่องวิดีโอตัวนี้บันทึก 4K ได้เฉพาะกล้องหลังนะครับเซลฟี่กล้องหน้า32ล้านของ Oppo นี่ เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า AI เขาหรือว่าในโหมด Beauty เขาเนี่ยทำงานค่อนข้างเนียนมากๆเลยนะครับ แรม ROM รุ่นนี้ก็ให้มันเหลือนะ แรม8 ROM 256นะครับแล้วก็ มีตัวนี้ใส่ micro SD card ได้นะครับเพิ่มได้ถึง2เทราไบต์เลยนะ ลิงก์ร้านค้าของตัวนี้นะครับก็เป็นของ Official นะครับราคาอย่างที่บอก 1,000 บาทนะเกินงบนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ใส่ส่วนลดหรือว่าโค้ดลดอะไรในวันที่มันลดเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆก็เก็บใส่ตะกร้าก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวพอมีโค้ดลดแล้วก็มาใส่นะจะไม่ถึงหมื่นนะตัวนี้ จริงๆแล้วมีอีกตัวที่อยากแนะนำก่อนครับคือเพิ่มเงินนิดนึงแต่ผมว่ามันจบกว่านะเพราะว่าตัวที่นำมาบอกในวันนี้ทั้ง3ตัวเนี่ย เป็นลำโพงเดียวเลยนะแต่มีลำโพงคู่นะครับเพิ่มตังค์อีกนิดนึงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับคือ Oppo Reno 10 นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเขาฉลองครบรอบ15 ปีหรือ20 ปีเนี่ยผมไม่แน่ใจเป็นตัวที่เขาตั้งใจทำมามากเลยนะครับ เอาที่คุณจะได้มา เมื่อเพิ่มเงินประมาณ500นะจากตัว Reno 11M นะก็คือกล้องหน้านะครับ ใส่เซนเซอร์เรือธงมาให้นะครับ IMX 709 นะถึงแม้จะความคมชัด32ล้านพิกเซลแต่ว่า feeling ในการถ่ายนี้แตกต่างกันแน่นอนนะครับผม และไม่พอนะครับกล้องหลังมีเลนส์ tele มาให้นะครับ32ล้านพิกเซลนะครับสำหรับถ่ายคนโดยเฉพาะเลยนะในโหมด portrait เนี่ยถ่ายสวยแน่นอนนะครับลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงเดียวของเป็นลำโพงคู่นะครับผมตัวเดียวของวันนี้เลยนะครับที่เป็นลำโพงคู่นะบอกแล้วว่าเพิ่มเงินตัวนี้จบกว่านะแล้วก็ที่เหลือการใช้งานนะครับไม่แตกต่างกันนะแต่วิดีโอตัวนี้ไม่รู้ว่ารับการแก้ไขหรือยังนะเป็น 4K ไม่ได้เป็น 4K นะเป็น Full HD 30 frame rate นะครับผมอันนี้จะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณานะครับสำหรับใครที่ใช้กล้องหน้าเยอะนะแต่ถ้าถ่ายภาพนิ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าเอาอยู่นะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยวิดีโอสบายๆนะมีการสั่น ES ให้นะครับผม ราคาก็อย่างที่บอกนะครับ 11,500 บาทมีถอนนิดนึงนะก็หยิบใส่ตะกร้าก่อนเดี๋ยววันไหนมีโค้ดลด3เดือน3แล้วค่อยมา ใช้โค้ดลดกันน่าจะไม่ถึงหมื่นนะครับตัวนี้ผมว่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้มือถือถ่ายรูปสวยนะใครชอบคอนเทนต์อันนี้ก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไป